การปลูกมะเขือเทศสำหรับทำน้ำมะเขือเทศในฮอกไกโด สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญเป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูการปลูกมะเขือเทศลูกใหญ่ในฮอกไกโด เป็นมะเขือเทศที่ลูกใหญ่มากๆ เขาเลยเอามาทำน้ำ ส่วนรสชาติก็
อร่อยไหม
ก็หวานอร่อยอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ซึ่งนอกจากจะทานสดและนำไปทำเป็นน้ำมะเขือเทศแล้ว ก็สามารถเอามาแปรรูปอย่างอื่นได้ด้วย มาดูขั้นตอนการปลูกเลยดีกว่า ถึงแล้วค่ะ โรงเรือนปลูกมะเขือเทศ ภายในโรงเรือนจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ ต้นกล้าและดินพร้อมแล้ว เอาละค่ะ มาเริ่มปลูกกันเลย ก่อนอื่นเราจะต้องเปลี่ยนชุดก่อน เวลาทำงานชุดของเราจะได้ไม่เลอะ พวกชุดในการทำการเกษตรเหล่านี้ ทุกคนจะต้องพกกันมาเอง พูดง่ายๆก็คือคนที่ทำงานเกษตรแบบนี้ควรจะมีชุดอยู่แล้ว เพราะว่าซื้อมาใส่มันก็สามารถใช้ซ้ำได้เรื่อยๆ ซื้อครั้งเดียวใช้ได้ไปหลายปีเลย เผื่อใครที่เพิ่งติดตามอาจจะยังไม่รู้นะคะ เราไม่ได้ทำงานการเกษตรนะ เราทำงานโปรโมทการท่องเที่ยวให้กับเมืองนี้ นั่นก็คือเอาเรื่องวิถีชีวิตชาวบ้านมาเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยแหละ ชุดสำหรับทำการเกษตรก็จะมีหมวก เสื้อกันเปื้อน ปลอกแขน แล้วก็ถุงมือ ตอนที่เราไปคนญี่ปุ่นเขาได้มีเตรียมทุกอย่างเอาไว้หมดแล้ว ทั้งการขุดหลุมแล้วก็การใส่ปุ๋ย พร้อมกับตั้งเสา เพื่อให้กิ่งมะเขือเทศมันเลื้อยขึ้นไปด้วย เหลือหน้าที่เดียวก็คือการปลูกมะเขือเทศลงไปในหลุมเท่านั้นแหละค่ะ นี่คือต้นกล้าต้นมะเขือเทศที่พร้อมลงปลูก ในทุกต้นจะมีดอกแล้ว และดอกนี้แหละค่ะคือจุดที่สำคัญมากๆในการลงปลูกเลย และตอนนี้คนดูแลเขากำลังสอนเราอยู่ ว่าจะต้องปลูกแบบไหน นั่นก็คือให้ดูที่ดอกของต้นมะเขือเทศเป็นหลัก เพราะเวลาปลูกให้เราหมุนเอาด้านที่ดอกออกเข้าหาตัวผู้ปลูกค่ะ ด้วยความที่ฟังแต่คำพูดอย่างเดียวก็กลัวจะทำผิด เราเลยขอให้เขาช่วยลองปลูกให้ดูหนึ่งต้น เพื่อจะได้เป็นตัวอย่าง เพราะเรากลัวว่าถ้าเราเข้าใจผิดไปเนี่ย มันจะไปทำของเขาผิดทั้งแถบ แล้วต้องคอยมานั่งแก้กันอีก คิดว่าทำความเข้าใจตั้งแต่แรกตอนนี้ดีกว่า เอาละค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้ว มาเริ่มลงมือปลูกกันเลย ก่อนอื่นคือผู้ปลูกแต่ละคนจะต้องถือเชือกมาด้วย เชือกนี้จะเป็นเชือกปอ เอาไว้ผูกยึดกิ่งต้นมะเขือเทศให้เข้ากับเสาที่ต้องให้ถือไปเลย เพราะเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาย้อนกลับไปกลับมา ก่อนอื่นคือให้เราหยิบต้นกล้าออกมาจากตะกร้า แล้วก็มาหาดูว่าดอกมันอยู่ตรงไหน นี่ค่ะ เราเจอดอกแล้ว ดอกของต้นมะเขือเทศจะเป็นสีเหลืองและหน้าตาแบบนี้ ดอกพวกนี้ก็คือดอกแรกที่ต้นมันออกเลย ให้หันดอกไม้พวกนั้นเข้าหาตัวของเรา ซึ่งเป็นผู้ปลูก จากนั้นก็ดึงกระถางพลาสติกออกมา แล้วก็วางต้นกล้าลงไปในหลุม กดให้ดินจมลงไปนิดนึง ก่อนจะโกยเอาดินรอบๆมาปิดทับอีกที จากนั้นก็กดดินให้แน่นซ้ำอีกครั้ง แล้วให้นำเชือกที่เราถือติดตัวมาด้วย ออกมาหนึ่งเส้น จากนั้นก็ไปพันเข้ากับต้นกล้าต้นมะเขือเทศ แล้วม้วนให้เป็นเหมือนเลข 8 แล้วก็มาผูกเข้ากับเสาอีกทีนึง จริงๆ แล้วเราเป็นคนไม่เก่งเรื่องการมัดมากๆค่ะ ก็กังวลเหมือนกันว่าจะมัดเป็นเงื่อนยังไงดี แต่ว่าทางผู้ดูแลบอกว่ามัดยังไงก็ได้ และนี่ก็ปลูกเสร็จไปแล้วหนึ่งต้นค่ะ คนดูแลเขาบอกเราว่า ขอแค่ให้ต้นกล้าของเราตั้งตรงก็พอ เพราะว่าหลังจากนี้ต้นกล้าต้นมะเขือเทศของเรามันจะโตไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่มัดเอาไว้ มันจะไม่เลื้อยขึ้นไป ทำให้เราไม่ได้ผลผลิตตามที่ต้องการค่ะ และเหตุผลที่เราจะต้องหมุนดอกไม้เข้าหาตัวผู้ปลูกนั้น มันจะส่งผลในช่วงตอนเก็บเกี่ยว ให้เราลองจินตนาการภาพดูนะคะ ว่าดอกไม้เหล่านั้นมันจะกลายมาเป็นมะเขือเทศ พอลูกมันออกมาทางคนปลูกแล้ว เราก็จะได้เก็บกันง่ายๆ ไม่ต้องล้วงมือเข้าไปข้างใน แถมยังเป็นระเบียบอีกด้วย นี่ค่ะ โชคดีว่าเราเจอคลิปที่อยู่ในมือถือพอดี ก็เลยเอามาลงให้ทุกคนดูได้ เวลาที่มะเขือเทศมันออกลูกมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะ และที่เราสามารถจับผลมันได้ง่าย ๆ แบบนี้ เป็นเพราะว่าตอนปลูกเขาหันด้านดอกเข้าหาตัวผู้ปลูกนั่นเอง ผลของมันก็เลยออกมาทางด้านนอก อยู่ตรงทางเดินสำหรับเข้าไปเก็บ เวลาเก็บก็จะเด็ดออกมาเลย ไม่ต้องล้วงมือเข้าไปข้างในให้แขนเปื้อนหรือระคายเคืองค่ะ กลับมาดูขั้นตอนในการปลูกกันต่อ ช่วงเวลาทำงานก็จะทำงานประมาณนี้ มีพูดคุยกันบ้าง แต่ส่วนมากไม่ค่อยคุยกัน เพราะคนญี่ปุ่นจะตั้งใจทำงานกันมากๆเลยค่ะ มาลองดูคนอื่นทำงานกันบ้างนะคะ นี่เขาก็แอบตกใจเหมือนกันที่เราถือกล้องแล้วเดินมาหาเขา เลิกแกล้งคนอื่นแล้วไปปลูกต่อให้จบดีกว่า เห็นแดดเปรี้ยงๆแบบนี้จริงๆแล้วอากาศข้างนอกไม่ได้ร้อนเลยค่ะ มันจะร้อนก็ตอนที่แดดออกเนี่ยแหละ แถมเรายังอยู่ในโรงเรือนกันอีก ใช้เวลาปลูกไปประมาณเกือบๆ 2 ชั่วโมงก็เป็นอันเสร็จ แต่เสร็จแค่โรงเรือนเดียวเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพักกันก่อน แล้วค่อยกลับมาทำต่อ การพักในครั้งนี้จะเป็นการพักช่วงสั้นๆเท่านั้น เพื่อดื่มน้ำแล้วก็ทานขนม จะได้ไม่เป็นลมกันไปก่อน เพราะอากาศมันก็แอบร้อนพอสมควรค่ะ ทางคนญี่ปุ่นเขาก็มีเตรียมน้ำเตรียมขนมเอาไว้ให้ ก็มานั่งพูดคุยกัน สำหรับเราเราไม่ค่อยอินบทสนทนาคนญี่ปุ่นเท่าไหร่อ่ะ เขาพูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้ คือมันแบบแอ๊บแบ๊วไปหน่อย อย่างเช่นคุยกันเรื่องธรรมชาติ ตอนนี้มีผักป่าอะไรให้เก็บ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ เราก็เลยได้แต่นั่งฟังเงียบๆ กินน้ำกินขนมอะไรของเราไป แล้วพอเวลาพักยังเหลืออยู่ เราก็เลยไปเดินเล่น ตอนนั้นเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิพอดี พวกดอกไม้ต่างๆ ก็จะเริ่มบาน แล้วที่เห็นอยู่นี่คือดอกหญ้าหมดเลยนะคะ น้องน่ารักมาก เราเลยมาถ่ายรูปเล่นดีกว่า โดยปกติแล้วเราจะพักเที่ยงกันประมาณ 15-20 นาที ก็อย่างที่เห็นคือมีพักกินน้ำกินขนม บางคนก็สูบบุหรี่ หรือว่าไปเข้าห้องน้ำ หมดเวลาพักแล้วก็ไปทำงานต่อ เราทำงานเสร็จกันไปเยอะแล้ว ก็เลยไม่เหลืออะไรมาก เหลือแค่รดน้ำแล้วก็เก็บกวาดเท่านั้น เราต้องใช้บัวรดน้ำมารดน้ำทีละต้นแบบนี้ จนกว่าจะครบทุกต้น เราจะใช้วิธีนี้แค่หลังตอนปลูกเสร็จเท่านั้น เพราะว่าโดยปกติแล้วเขาจะใช้แบบระบบน้ำหยดค่ะ คือจะมีท่อน้ำอยู่ทางใต้ดิน เวลาให้น้ำก็เปิดน้ำทีเดียวเลย ไม่ต้องมาคอยรดทีละต้นแบบนี้ และสิ่งสุดท้ายที่เราต้องทำคือการทำความสะอาดกระถางพลาสติกค่ะ เพราะว่ากระถางพวกนี้จะถูกนำไปใช้ต่อในปีหน้า ใช้เสร็จปุ๊บก็นำไปแช่น้ำแล้วก็รอล้างต่อได้เลย เวลาล้างก็จะใช้สกอตไบรท์ขัดเพื่อเอาเศษดินออก เท่านี้ก็ถือว่าเราปลูกมะเขือเทศเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้ามะเขือเทศโตแล้วเราจะพามาดูตอนเก็บนะคะ วันนี้ไปแล้ว